สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข่าวด่วน ข่าวด่วน มีสายรายงานมาว่าเร็วๆนี้นะครับ จะมีคนถูกออกหมายจับนะครับ ปิดตำนานนะครับ ทนวยโล้นในนิทานเรื่องนี้สิครับ เอาเป็นว่า สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง FC ครับ เร็วๆนี้ครับ จะมีการออกหมายจับทนวยหัวโล้นนะครับ ที่ดาวอังคารนะครับ เนื่องจากนะครับ หนีหมายไม่ไปตามหมายสองหมายนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่น สกลระบือ แล้วก็จังหวัดลำพูน ลำปาง ทุกท่านครับ งานเข้าแล้วครับ เราจะมาปิดตำนานด้วยกันครับทุกคนนะครับ เรามาปิดตำนาน แล้วก็ผมได้ข่าวมาว่าขอนแก่นเนี่ย ค่าเสียหายนี่บานเลย ค่าเสียหายนี่เขาเรียกทั้งครอบครัว เพราะไปด่าเขาทั้งครอบครัวเลย โอ้ย ว่าแล้วช่วงนี้ทำไมหาเงินเยอะ อ๋อ ทำไมช่วงนี้ไลฟ์สดบ่อยจัง ทำไมช่วงนี้ขอติ๊กเกอร์บ่อยจัง ทำไมขอทานขอติ๊กเกอร์บ่อยจัง เพราะต้องเสียค่าปรับเยอะ ต้องเสียค่าสินไหมเยอะ เพราะว่าเขาฟ้องทั้งครอบครัวเลย โอ้โห แม่เจ้า โอ้ย สะใจชิบหาย ผมแม่งโคตรสะใจเลยสิครับ นะ โคตรสะใจเลยที่จะถูกออกหมายจับ ตายแล้วนะ ตายแล้ว จะถูกออกหมายจับ ถูกนู่นถูกนี่ถูกนั่น ชีวิตนะครับ บันเทิงเริงใจ <coughs> นะครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องถูกออกหมายจับนะครับ เป็นทนายหรือเปล่า ทำไมถูกหมายจับวะ หืม ทำไมต้องถูกออกหมายจับวะ หืม เขาให้ผัดได้สองครั้งสามครั้งนะ แต่มึงผัดเต็มสตรีมเลย ถ้าผัดนี้ไม่มาถูกออกหมายจับนะจ๊ะ ก่อนที่มึงจะให้เจ๊อูดเนี่ย ไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ย บินมาเนี่ย ก่อนที่มึงจะขออนุญาตหมายจับเนี่ย มึงไปเคลียร์เรื่องมึงก่อนเถอะนะ มึงไปเคลียร์เรื่องมึงก่อนเถอะนะ ฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะ ไปเคลียร์เรื่องมึงก่อนได้ไหม เรื่องคดีหมายจง เรื่องคดีหมายจับ เคลียร์ตัวเองก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไปเคลียร์เรื่องคนอื่นนะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยนะ เออ ชิบหายแล้ว งานมาแล้ว งานนี้ บันเทิงแล้วนะ โอ้โห ไม่ คดีตัวเองไม่เคลียร์นะ คดีตัวเองไม่เคลียร์ บันเทิงเริงใจแล้ว สนุกแล้วจ้ะ สนุกแล้วจ้ะ นะครับ ก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะ งานนี้ครับ <coughs> บันเทิงเริงใจแน่นอน หมายจับมาแล้วจ้ะ หมายจับมาแล้วจ้ะ ใครก็แล้วแต่นะคะ พี่โล้นจะถูกออกหมายจับจ้ะ บรรลัยแล้วนะครับ โชคดีนะจ๊ะ